เข้าแล้วไม่เข้า final วันไหน final วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เล่นอยู่ที่ไหน ตอนนี้มานั่งอยู่ Starbucks ค่ะ มาอยู่ Starbucks กัน วันนี้ทำอะไรวันนี้ซ้อมเต้นอย่างเดียวค่ะ ซ้อมเต้นซ้อม blocking เวที ที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะ ปักตะกร้านะ มา ปักตะกร้าหน่อยดิ ถึงจะครบยอดแต่เราปักได้อยู่แล้ว แป๊บนึงนะ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆชัดชัดชาแป๊บนึงนะคะ กำลังทำปฏิบัติการการปัก มี มีพี่บอกว่าจะซื้ออันนี้มาให้เหรอบอนชอน
เดี๋ยวตัดก่อน
จะได้หม่ำตอนไหน
สวยต้องมองนานๆ
ก็จะไปซื้อ จะไปซื้อแม็กปะเนี่ย
จะไปไหมแต่เมื่อกี้สั่งแซนด์วิชไข่อะแล้วก็จะกินแม็กด้วยก็ได้เดี๋ยวเพราะแซนด์วิช
จะกินทุกอย่างเลยไม่ได้ปะ
ก็แบ่งกันไง
มันตัดใน TikTok ไงวะพี่ว่า
เออนี่ตัดใน TikTok ไม่ค่อยเป็นนะ
ได้ปะ
ก็ต้องได้
ตัดยากเนาะ
มันใส่แล้วมันแบบมันเก็บทรงมาก
เก็บทรงไม่อยู่
yes เบฟค่ะ
เห็นปะ
เฮ้ยสวยว่ะ
ใช่ มันใส่แบบไม่แต่งหน้าคือแบบเอาอยู่มาก
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้หรอ นี่ไปซื้อที่เกาหลีมาดิ เดี๋ยวขอใช้รูปผ้า
แต่ใส่แว่นกับชุดนี้คือแบบมาได้
ขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะเฮ้ยทำไมแบบดอกไม้มันยิ่งใหญ่ นี่ไง นี่ว่าแบบทรงมันได้มาก เจโซ
เอลซ่าเป็นไรอ่ะอยู่นี่ไม่รู้อ่ะอ๋อไอเทียไปสั่งเต่าบินอยู่
มันโซได้นะ ทำท่าน่ารักสามท่าหน่อย
เอ็นดูไอเทีย
มันเป็นคนประหยัดตังค์มากเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
ไลฟ์เร็ว เองจะไปซื้อของกินก่อนไหมอ๋อป้าออยสั่งยัง
สั่งแล้ว
ป้าออยสั่งกาแฟเหรอ
เอายังเอาหนึ่งตัดคลิปแป๊บ
นี่อยากกิน เดี๋ยวค่อยสั่งตอนจะอีกสักแป๊บหนึ่ง มันกินต่อกันเกิน มันจะโซจึ้ง หรือมีใครอยากซื้อกาแฟให้ไหม <laughs> นี่มาแล้ว
คนที่ไม่ขี้คือคนที่ไม่มีความสุข
จึ๊บ เฮ้ยขอบคุณน้องเป็ด เด็กชายสแน็คเป้สาว ใครอ่ะ
นั่นตอนใส่กับเอ็มมันไม่สวยอ่ะ
สแน็คแอบมาเป้เหรอ สแน็คก่อนไหนอ่ะนู่นเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวมึงดูนะที่เป็นอย่างนี้
ใช่เหรอ น้องสแน็คเหรอ ด้อมสี่เต็มแล้ว ขอบคุณค่ะพี่หมอต้น ขอบคุณครับ สแน็คแอบสองสาว นู่นค่ะสแน็คอยู่นู่น
หรือว่าเราต้องเอาคลิปเต้นให้หมดเลย
เห็นสแน็คปะ
เพราะว่าเล่นหมดเลยมันดูไปนี่หว่ามันไปทางเดียวกัน
เออ
นี่น้องอยู่นู่น ซื้อกินข้าวยัง อันนี้มายังแต่ว่ายังแบบไม่อยากกินอยากกินกาแฟอีกสักหนึ่งแก้วแต่รอก่อน รอฟิลฮะ
รอฟิลดูเวลาด้วยเนาะ
ปลาร้าช่ำๆ ทุกคนคะอย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะ เปิดด้อมห้าจะไหม เปิดแล้วจะเข้าไหม นี่ป้ากินไอ้นี่โล เรานั่งอยู่ในสตาร์บัคกับสิ่งที่เรากินคือหมูปิ้ง
หนาวอ่ะเดี๋ยวออกไปนั่งข้างนอกนะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
หนาวมันหนาวไงขอกินไหมนะ
โอ้โห
อืมหมูปิ้งอร่อยมาก
ใช่ปะ
อันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยแบบนี้คนละอันกันกลับมาชาที่เราซากินได้ว่ะ
ขอกินบ้างดิ หมดยังหมดยัง
ให้ชิมป่ะหรือว่าเป็นเรียกมารยาท
ได้ผลไม้
ผลไม้โอเค
อืม
หนูบอ
อร่อย
อร่อย
อย่างที่สุดหมูปิ้งหน้าคอนโดเก่าเธออยู่นะ
หมอ หมอร้องไห้แล้ว รอคนน้อยๆเนาะเราค่อยไปกิน
ไม่นะเออกินกับกูแล้ว กินได้นะ
ไม่ต้องห่วงกินอยู่แล้ว
หมูปิ้งอร่อยไหมอ้าวพี่หมอบอกนี่พี่หมอ
หมดแล้ว
คิดว่าจะเป็นคนที่เกรงใจไง
อร่อยมากค่ะพี่หมอนึกอะไรใช่ปะ
เอาอยู่
พี่หมอต้นอร่อยมากเลยครับ
ทำไมต้องงกซอสกันนี่ด้วยนี่ไม่ชอบอ่ะ
เอาวะขอให้
เอลซ่า
หมูปิ้งอร่อยจริง
ขอซอสมะเขือเทศเพิ่มให้หน่อย
เริ่มอิ่มแล้วก็กินต่อ
ซอสมะเขือเทศ เขามีค่ะเนี่ย
แล้วห้าจะเปิดไหม แต่เข้าจริงเหรอ อิ่มอยู่
ต้องบีบตรงไหน
ไม่หรอก มันจะนิดเดียวกินได้
บีบลงไปเลย
แต่นี่ไม่กินซอสมะเขือเทศนะ
จบ เดี๋ยวปาดออกให้
ไม่กินละ
เดี๋ยวปาดออกให้ก็ได้เหอะ
น้ำคานผม
โธ่ มันจะไปยากอะไรอ่ะ แค่นี้อ่ะ อ่ะ มองนานๆ
อืมมันโป่งวะ เราจะเจอกันวันไหนออยพี่หมอต้นถาม
วันไหนดีครับพี่หมอนัดเลยวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้ได้หมดเลย
เนี่ยเนี่ย
วิอร่อยไหมอ่ะ
กินไหม
โอ๊ย
เขาเป็นไร